เรื่องใหญ่แล้วครับ ล่าสุดเพื่อนบ้านเราส่งสัญญาณแรงมาก ประธานประเทศลาว ประกาศล้างไพ่กลางปีใหม่ 2026 นี่ไม่ใช่แค่คำอวยพรธรรมดาแล้วครับ แต่นักวิเคราะห์มองว่านี่คือพิมพ์เขียวการรบฉบับใหม่ ที่จะพลิกโฉมหน้าสปปลาว ให้หลุดพ้นจากความยากจนแบบถาวร มีการสั่งระดมพลครั้งใหญ่ แถมส่งสารลับถึงคนลาวที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกให้กลับบ้าน งานนี้มีนัยยะแอบแฝงอะไร จะเกี่ยวกับการจัดระเบียบโลกใหม่ ในยุคที่มหาอำนาจกำลังงัดข้อกันหรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องแผนยุทธศาสตร์ 2026 ของสปปลาว ที่บอกเลยว่าถ้าใครมองข้ามเพื่อนบ้านคนนี้ คุณอาจจะตกขบวนรถไฟขบวนสำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเลยก็ได้ครับ ก่อนจะไปดูว่าแผนนี้คืออะไร ผมต้องชวนทุกคนมองภาพความเป็นจริงของโลกณวินาทีนี้ เดือนมกราคมปี 2026 กันก่อนครับ ตอนนี้โลกเรากำลังระอุ ฝั่งตะวันตกนำโดยสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งกลับมานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีหมาดๆกำลังดำเนินนโยบาย America First แบบสุดขั้ว ในขณะที่ฝั่งตะวันออก รัสเซียและจีนก็กำลังจับมือกันแน่นแฟ้น สร้างคู่อำนาจใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางพายุภูมิรัฐศาสตร์ลูกใหญ่นี้ หลายคนมองมาที่สปปลาวด้วยความเป็นห่วง ยอมรับกันตรงๆว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ลาวเจอศึกหนักมาก ทั้งเรื่องค่าเงินกีบเฟ้อหนักหนี้สาธารณะที่พุ่งสูง จนหลายสำนักข่าวตะวันตกพากันประโคมข่าวว่า ลาวจะไปไม่รอด ลาวจะล้มละลาย แต่เชื่อไหมครับ ในขณะที่คนนอกกำลังวิจารณ์ คนในเขากำลังซุ่มเงียบ สร้างรากฐานอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก และเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ทองลุน ศรีสุลิต ประธานประเทศลาว ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์รับปีใหม่ 2026 ซึ่งบอกเลยว่า สปีชครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับ มันไม่ใช่การพูดลอยๆ แต่มันคือการประกาศวอร์รูมทางเศรษฐกิจและความมั่นคง ที่จะทำให้คนที่เคยดูถูกลาว ต้องหันกลับมามองใหม่ตาค้างเลยทีเดียวครับ ทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้น และทำไมคนไทยอย่างเราต้องรู้ ไปเจาะลึกกันเลยครับ จากการถอดรหัสสารของทองลุน ศรีสุลิตในวาระปีใหม่ 2026 ผมสรุปออกมาได้เป็น 4 รหัสลับที่แสดงให้เห็นว่า ลาวกำลังเอาจริง และกำลังเดินเกมที่ฉลาดมากๆในเวทีโลกครับ
รหัสที่ 1 การยอมรับความจริงเพื่อบุกบึน คำนี้โดนใจผมมากครับ ในสุนทรพจน์ทองลุนใช้นิยามปี 2025 ที่ผ่านมา ว่าเป็นปีแห่งการบุกบึน ภาษาลาวคำนี้มันลึกซึ้งนะครับ มันแปลว่าการสู้ยิบตา การกัดฟันฝ่าฟันอุปสรรคแบบไม่ยอมแพ้ ผู้นำลาวเลือกที่จะไม่โกหกประชาชนครับ ยอมรับตรงไปตรงมาเลยว่า ใช่ เราเจอปัญหาเศรษฐกิจ ใช่ เรามีหนี้สิน การยอมรับแบบนี้แหละครับ คือคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริง แบบเดียวกับที่ปูตินทำกับรัสเซีย คือไม่ขายฝัน แต่บอกความจริงแล้วชวนประชาชนสู้ไปด้วยกัน และผลลัพธ์ของการบุกบืนคืออะไรครับ ท่ามกลางวิกฤตโลก GDP ของลาวยังโตได้ถึง 4.8%โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ตัวเลขนี้สูงกว่าหลายประเทศในยุโรปซะอีก โดยแรงขับเคลื่อนหลักมาจากพลังงานที่ส่งออกไฟฟ้า และการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวจากการเป็นประธานอาเซียน นี่คือสัญญาณแรกครับ ว่าพื้นฐานเขาแน่นกว่าที่เราคิด รหัสที่ 2 ความมั่นคงต้องมาก่อน ประเด็นนี้สำคัญมาก และสอดคล้องกับเทรนด์โลกตอนนี้สุดๆ ครับ ในสุนทรพจน์ครั้งนี้ มีการเปลี่ยนโฟกัสการยกย่องฮีโร่ครับ จากเดิมยุคโควิด เราจะเชิดชูหมอพยาบาลใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ทองลุนเน้นย้ำไปที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงทำไม เพราะเขารู้ดีครับว่าเศรษฐกิจจะโตไม่ได้เลย ถ้าบ้านเมืองไม่สงบ มีการพูดถึงปัญหาภัยย่อท้อในสังคมอย่างตรงไปตรงมา ทั้งเรื่องยาเสพติด อุบัติเหตุ การปล้นจี้ และที่สำคัญที่สุดคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การที่ผู้นำระดับสูงพูดถึงเรื่องนี้บนเวทีระดับชาติ แปลว่างานเลี้ยงเลิกแล้วครับ รัฐบาลลาวกำลังส่งสัญญาณว่า ต่อไปนี้จะไม่มีพื้นที่ว่างให้กับอาชญากรรมข้ามชาติอีกแล้ว การกวาดล้างจะเข้มข้นขึ้น ซึ่งนี่เป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนไทยเราด้วยนะครับ เพราะเราก็โดนแก๊งพวกนี้เล่นงานอยู่ การกระชับอำนาจความมั่นคงแบบนี้ เป็นโมเดลเดียวกับที่ประเทศมหาอำนาจฝั่งตะวันออกใช้ครับ คือต้องสร้างเสถียรภาพภายในให้แข็งแกร่งก่อน แล้วเศรษฐกิจจะเดินหน้าต่อได้เอง รหัสที่ 3 เป้าหมาย 2026 หลุดพ้น LDC ด้วยโมเดลสีเขียว ปี 2026 นี้คือปีชี้ขาดครับ ลาวตั้งเป้าจะหลุดพ้นจากสถานะประเทศด้อยพัฒนาหรือ LDC ให้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความเจ๋งมันอยู่ที่วิธีการ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าประเทศกำลังพัฒนาต้องขายทรัพยากรเพื่อแลกเงิน ต้องตัดไม้ ต้องขุดดินขายใช่ไหมครับ แต่ทองลุนประกาศชัดเจนเลยว่า no more ครับ ต่อไปนี้ลาวจะไม่แลกทรัพยากรธรรมชาติเพื่อตัวเลขเศรษฐกิจอีกแล้ว ลาวกำลังรีแบรนด์ประเทศใหม่ สู่การเติบโตแบบสีเขียวและยั่งยืน พลังงานสะอาด เกษตรอินทรีย์ และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ถามว่าทำไมต้องมาทางนี้ นี่คือความฉลาดทางเกมการเมืองโลกครับ เพราะตอนนี้ตลาดยุโรปและตลาดโลก เขากีดกันการค้าด้วยกำแพงภาษีสิ่งแวดล้อม การที่ลาวปรับตัวไปทางนี้ เท่ากับว่าสินค้าลาวจะผ่านฉลุยในตลาดโลก และดึงดูดนักลงทุนคุณภาพที่ไม่ใช่แค่มาโกยทรัพยากร แต่มาเพื่อสร้างความยั่งยืน
รหัสที่ 4 ยุทธศาสตร์อวยหน้ามาหาประเทศ หรือคำเชิญคนไกลบ้าน นี่คือจุดไคลแม็กซ์ที่ทรงพลังที่สุดของสุนทรพจน์นี้ครับ ทองลุนส่งสารถึงพี่น้องเชื้อชาติลาวในต่างประเทศ ใช้คำว่า ขอจงพร้อมกันอวยหน้ามาหาประเทศ คำว่าอวยหน้าภาษาลาวแปลว่าหันหน้ากลับมาครับ มันคือการวางอัตตาและเปิดใจครับ รัฐบาลลาวบอกว่าไม่ว่าในอดีตจะมีความขัดแย้งอะไร จะมีความคิดเห็นทางการเมืองต่างกันแค่ไหน หรือจะมีสถานะเป็นผู้ลี้ภัยในอดีต แต่ตอนนี้แม่ต้องการลูกครับ เป้าหมายจริง ๆ ของเรื่องนี้ รัฐบาลไม่ได้ต้องการแค่ให้กลับมาร้องเพลงชาตินะครับ แต่เขาต้องการสองสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างชาติ นั่นคือทุน ผังเงินลงทุนและการส่งเงินกลับบ้าน และที่สำคัญสุดคือ สมอง เขาต้องการดึงวิศวกร หมอ นักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเชื้อสายลาวที่เก่งๆ ในอเมริกา ในฝรั่งเศส ในออสเตรเลีย ให้พานวัตกรรมกลับมาพัฒนาบ้านเกิด นึกภาพดูสิครับ ถ้าคนลาวเก่งๆ ทั่วโลก หันหน้ากลับมาช่วยกันสร้างชาติ พลังมันจะมหาศาลขนาดไหน นี่คือยุทธศาสตร์ที่จีนและเวียดนามเคยใช้สำเร็จมาแล้ว และตอนนี้ลาวกำลังเดินตามรอยนั้นครับ เอาละครับ จากทั้งหมดที่ผมเล่ามา เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไร มันสะท้อนให้เห็นว่าลาวไม่ใช่หมูในอวยอีกต่อไปครับ การประกาศวิสัยทัศน์ปี 2026 ของทองลุน คือการประกาศเอกราชทางเศรษฐกิจรอบใหม่ ลาวกำลังพยายามสลัดภาพลักษณ์ของประเทศที่ต้องรอคอยความช่วยเหลือ มาเป็นประเทศที่ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง โดยใช้จุดแข็งที่มีคือ ทรัพยากรสีเขียว พลังงาน และความสามัคคีของคนในชาติ ในมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่ลาวเข้มแข็งขึ้น มีเสถียรภาพมากขึ้น และปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติได้จริง คนที่ได้ประโยชน์เต็มๆ คือประเทศไทยครับ เราจะได้เพื่อนบ้านที่แข็งแกร่ง เป็นคู่ค้าที่มีกำลังซื้อ และเป็นกันชนทางความมั่นคงที่ดี ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าอาเซียนของเรา ทั้งไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา จับมือกันแน่น พัฒนาไปพร้อมกัน เราจะมีอำนาจต่อรองกับมหาอำนาจโลกขนาดไหน และที่ผมชอบที่สุดคือ แนวคิดเรื่องการดึงคนเก่งกลับบ้านครับ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์วิสัยทัศน์ผู้นำว่าเขามองข้ามความขัดแย้งในอดีต เพื่อผลประโยชน์ของชาติในอนาคต ผู้นำที่กล้ายอมรับความจริง กล้าเปลี่ยนแปลง และกล้าเปิดกว้าง ในโลกยุคนี้ที่ผู้นำหลายประเทศเอาแต่สร้างภาพ นี่คือสิ่งที่หาได้ยากและน่าจับตามองมากครับ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา ปี 2026 นี้ สปปลาว ประกาศยุทธศาสตร์ใหญ่เพื่อหลุดพ้นจากประเทศยากจน โดยเน้น 3 เรื่องหลัก 1. ความมั่นคงต้องเป๊ะ ปราบยาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สร้างบ้านเมืองให้ปลอดภัย 2. เศรษฐกิจต้องเขียว เลิกขายทรัพยากรแบบล้างผลาญ มุ่งสู่พลังงานสะอาดและการท่องเที่ยว และ 3. รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อลาว เชิญชวนคนลาวทั่วโลกทั้งเงินทุนและมันสมองให้กลับมาช่วยกันสร้างชาติ นี่คือเดิมพันครั้งสำคัญครับ ถ้าทำสำเร็จ ลาวจะกลายเป็นเสือเศรษฐกิจตัวเล็กที่คำรามดังมากในภูมิภาคนี้ และแน่นอนว่าไทยเราต้องเตรียมพร้อมที่จะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดี เพื่อโตไปด้วยกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับยุทธศาสตร์ใหม่ของเพื่อนบ้านเรา ฟังแล้วรู้สึกมีความหวังเหมือนผมไหมครับ ใครมีความเห็นยังไง หรือมีพี่น้องชาวลาวที่ฟังอยู่ อยากบอกอะไรกับแผนปี 2026 นี้ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องห้องข่าวเศรษฐกิจไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้จำไว้นะครับ ในโลกที่ปั่นป่วน ประเทศที่ยืนหยัดได้ไม่ใช่ประเทศที่รวยที่สุด แต่คือประเทศที่สามัคคีและปรับตัวได้เร็วที่สุด สำหรับวันนี้ผมเคนลาไปก่อน สวัสดีครับ